ห้า จุตูปปาตญาณ ญาณเห็นการเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เห็นชัดว่า สัตว์ไปสวรรค์หรือนรกก็เพราะกรรม ไม่ใช่ความบังเอิญ หก ทิพจักขุ ตาทิพย์เห็นสิ่งที่ตาธรรมดาไม่เห็น เห็นโลกอื่น เห็นวิญญาณ เห็นกฎแห่งกรรมชัดเจนราวตาเปล่า เจ็ด อาสวัคยญาณ ญาณสูงสุดที่ทำลายกิเลสให้สิ้น นี่แหละเป้าหมายแท้จริงของวิชา ไม่ใช่เพื่ออวดฤทธิ์ แต่เพื่อปลดปล่อยตนเองจากทุกข์ แปด สมาบัติ ความเป็นหนึ่งของจิต ตนแน่วแน่มั่นคงเหมือนหินผา นี่คือรากฐานที่ทำให้ฤทธิ์ทั้งหลายเกิดขึ้นได้จริง แล้วเขาฝึกกันยังไง ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ของลี้ลับ แต่เกิดจากสมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นในลมหายใจเข้าออก จนใจหยุดนิ่ง จากนั้นก็ไต่ขึ้นสู่ฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อจิตสงบแน่วแน่เหมือนเปลวเทียนในห้องไร้ลม ฤทธิ์จึงปรากฏขึ้นเอง แต่จำไว้ ฤทธิ์เป็นเพียงเงา เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเหาะ ไม่ใช่มีตาทิพย์ แต่คือทำลายกิเลสในใจให้สิ้นไป เพราะแม้นเราจะเหาะได้ แต่ถ้ายังเต็มไปด้วยโลภ โกรธ หลง เราก็ยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
ผู้ที่สนใจฤทธิ์อย่าหลงเพลินแต่อำนาจ จงใช้ฤทธิ์นั้นเป็นบันไดก้าวไปสู่ความจริงสูงสุด ความหลุดพ้น